สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกเทื่อนึงค่ะ กับช่องสไตล์เจ้นงค์ค่ะ เพื่อนๆจ้า มื้อนี้น้องจัสมินเปิดเทอมมื้อแรกเพื่อนๆจ้า 24 เนาะ วันที่ 24 นะคะ น้องเปิดเทอมเนาะ ปิดเทอมประมาณ 2 อาทิตย์นะเพื่อนๆ ก็ได้ 2 อาทิตย์เนาะ บัดนี้น้องก็เลยเปิดเทอมเลยบัดนี้ เลยมาส่งเพิ่นเพื่อนๆ มื้อแรกเนาะ เพิ่นอยากให้มาส่งก็เลยโอเค มาส่งก็มาส่งเนาะ แล้วก็เพิ่นก็เข้าห้องเรียนเรียบร้อยแล้วนะ เจ้นงก็กำลังจะเดินทางกลับเนาะ กำลังจะเดินทางกลับแคนดงเพื่อนๆ มาร่วมเดินทางนำกันเพื่อนๆจ้า เป็นจั่งใดแน่เนาะ หายหน้าหายตาไปไสเนาะ สไตล์เจ้นงเด้อเนาะเพื่อนๆเนาะ สิถามหาเนาะ อยู่เด้อเพื่อนๆเด้อ บ่ได้ไปหาผู้ใดหรือว่าไปหาผู้ใดซ้ากะขอโทษขออภัยเพื่อนๆจ้า ยากอีหลีนะคะ บางบ้านหมู่ขึ้นไลฟ์ก็ฮอดบ่ได้ไปหานะคะ บ่ได้ไปหากะไปย้อนหลังให้เด้อเพื่อนๆเด้อนะคะ ไปย้อนหลังให้นานๆนะคะ บ่มีเวลา เป็นคนบ่มีเวลาอีหลีเลยเพื่อนๆ อยากหยอกอยากไปเล่นกับหมู่นะคะ เป็นคนมักหยอกเนาะเพื่อนๆนะ <laughs> อยากไปเล่นกับหมู่ก็ไปบ่ได้เพื่อนๆเอ้ยนะคะ ยากหลายนะคะ ยากนำอีหล่า น้องกำลังยากเนาะ น้องกำลังดื้อ ไปกินข้าวก็บ่แซ่บเพื่อนๆ ไปกินหยังก็บ่แซ่บดอกกับนางนั่น สิจอดซื้อปิ้งไก่กับข้าวเหนียว เอ้ย ปิ้งปลาดุกกับข้าวเหนียวไปให้นางอยู่ นางมักกินปิ้งปลาดุกกับข้าวเหนียว ฝรั่งมักกินปิ้งปลาดุกเพื่อนๆเอ้ย ข้าวเจ้าก็บ่กินนะคะ ชอบกินข้าวเหนียว กินนิดนึงแล้วก็กินปลาเนี่ย เนื้อปลานะเขามัก ไก่ก็บ่กิน มันแข็งนะคะ มากินเฟรนช์ฟรายหรือว่ามากิน KFC เขาก็จะบ่ค่อยกินนะ กินแต่เฟรนช์ฟราย นงก็เป็นคนที่มักกินข้าวเหนียวแล้วก็ตำแจ่วเพื่อนๆ ตำแจ่วแซ่บๆ แจ่วพริกดิบ มื้อเช้าน้องพลอยเฮ็ดให้กินแซ่บๆ เพื่อนๆ ลูกสาวตำแจ่วให้กิน ตำแจ่วพริกดิบ แล้วก็อันหนึ่งข้าวก่ำเนาะ ข้างบ้านเอามาให้กองหนึ่งพุ้น เออ ป้าแถมเพิ่นเอามาให้เนาะ <laughs> แซ่บๆ เพื่อนๆจ้า น่าฮักนะคะ พี่น้อง ทุกคนก็น่าฮักทุกคนแหละ ทุกคนก็น่ารักทุกคนนะคะ ทุกบ้านเนาะ ก็เดิกๆ ลางเทื่อตี 4 ตี 5 คุณยายโฉมขึ้นนะสิ น้องตื่น อีหล่ากินนมสิ เดี๋ยวก็ได้ค่อยไปหยอกอยู่ ยากหลายนะคะเพื่อนๆ ยากแฮง มื้อนี้จักไผต่อไผขึ้นก็บ่ได้เข้าไปหา ก็ขอโทษขออภัยเด้อเพื่อนๆเด้อ บ่สะดวกอีหลีนะคะ เอาไว้สิไปย้อนหลังให้ดอก ผู้ใดขึ้นก็ได้เพื่อนๆ น้องก็บ่ค่อยมีเวลาได้ขึ้น เฮ็ดยูทูบมันก็ม่วนอยู่เพื่อนๆจ๋า ก็บ่พอสิอันนั้นอันนี้ดอก ก็เฮาบ่ได้เป็นคนเด่นคนดังเนาะ ไม่ได้เป็นคนเด่นคนดัง คลิปมันก็จะธรรมดา มันก็จะไม่ปังไม่อะไรมากมายนะเพื่อนๆเนาะ กับมีหมู่เบิ่งพอ 40-50 คนนี่ก็โอ้ โคตรสุดๆแล้ว คนมีความสุขแล้วนะคะ น้องกำลังขับรถเด้อเพื่อนๆ กำลังเดินทาง มาร่วมเดินทางนำกัน มา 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 ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ ตับ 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 กินตับไก่ย่างเด้อเพื่อนๆจ๋า อ้าย มา มาร่วมเดินทางนำกันเพื่อนๆ มาเร็วเร็วๆ มาสิเห็นตากัน บ่ทันได้อาบน้ำ <laughs> มาส่งอีหล่าเลยเนาะ มาส่งอีหล่าก็ได้ขี่รถกลับบ้านเหงาๆ เฮ็ดคลิปหยอกกับหมู่กันนะ เพิ่นผ้าเพิ่นห่มนอน น้องจันวินนะเพิ่นนอน รถไกลเติบเด้เพื่อน นั่งรถจากบ้านเจ๊นงมาสตึกก็ประมาณ 19 กิโลนะคะ 19 กิโลเนาะ กะนงขับซุมื้อเลยเพื่อนๆ แทบจะทุกวันเลย ทุกวันเลยดีกว่า ไปกลับ ไปกลับ ไปกลับเนี่ย ไปบุรีรัมย์ก็สองสามมื้อไปเทื่อหนึ่ง พาหลานไปเล่น บางเทื่อน้องเหงาอยู่ในบ้าน บัดนี้น้องนั่งคาร์ซีทได้แม่นบ่ นั่งของน้องโซเฟีย น้องก็เอาน้องขึ้นประมาณจัก 9 โมง 10 โมงสิ ช่วงน้องหลับ น้องก็พาน้องขึ้นรถ น้องไปซื้อของ น้องก็เอาใส่รถ น้องก็ไปซื้อของเลย เข้าเมืองปั๊บ น้องก็นอนจากบ้านเฮาไปฮอดเมืองเพื่อนๆ จ๋า น้องก็โอ้ย โคตรมีความสุขเลย คือชีวิตนะคะ น้องอยากใช้ชีวิตอันใดที่มีความสุขที่สุดในระหว่างที่น้องอยู่เมืองไทยนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องเฮ็ดวีซ่าถาวรแล้วเด้อเพื่อนๆ เด้อ รอนะคะ รอวีถาวรนะคะเพื่อนๆ จ๋า รอวีซ่าถาวรเนาะ น้องเริ่มทำแล้วนะคะ เริ่มทำ เริ่มส่งเอกสารให้เขาแล้วเนาะ แล้วก็จ่ายตังค์เป็นบางส่วนไปแล้วนะคะ เริ่มแล้วเนาะ น้องก็จะเดินทางกลับออสเตรเลียแล้วนะเพื่อนๆ ไปวันนี้เป็นวีซ่าถาวรก็สิเป็นปีพุ้นละเพื่อนๆ จั่งสิได้กลับมาหยอกนะคะ แต่ว่าบ่เป็นหยังนะคะ โลกโซเชียลมันยังอยู่ในเทเลอร์ อยู่ในยูทูบเนาะเพื่อนๆ เนาะ ทุกก้าวของสไตล์เจ๊นงหมู่สิเห็นเบิดนะคะ กะเว้าให้หมู่ฟังเนาะเพื่อนๆ เนาะ เอาส่ำนี้แหละเนาะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อเพื่อนๆ เด้อ บ๊ายบาย